มีความฝัน มิกไม่รู้เลยเพราะว่ามิกไม่ได้เข้ามาจากการเข้าแบบไป test หน้ากล้องอะไรเงี้ยมิกเข้ามาจากการไป cast บท แล้วแบบพอ cast บทได้ก็เลยได้เข้าครับผม อันนี้ต้องลองไปถามคนอื่นดูแต่ เหมือนจะมี test ก่อนนะมิกไม่แน่ใจเหมือนกัน สมพรพันธุ์อะไรสมพรคือพันธุ์ British Shorthair ครับผม British Shorthair ใช่ เป็นพันธุ์ที่เขาเอาไปแบบ เหมือนต้นกำเนิดพันธุ์อื่นๆเยอะมาก ทำไมถึงเลือกสมพรเหรอครับ ถูกชะตารู้สึกว่าชอบแมวตาคมอ่ะชอบแมวตาสวยๆอ่ะ แล้วแบบสมพรก็ตาคมแบบตาคมมากอะไรเงี้ย แล้วแบบ ตาน้องมันไม่ใช่สีฟ้าซะทีเดียวมันแบบ เหมือนสีน้ำเงินเหมือนสีม่วงแบบ ตาสวยอ่ะ พอสมพรเล่นกับอาซา อาซา อาซา ไม่กล้าเล่นกับอาซาแล้วกลัว เราเล่นครับ ทำไมถึง เคย รีวิว พี่เมืองหน้ารีวิวพี่บอกหน่อย น้องหมอกเหรอฮะ น้องหมอกก็จะเป็นแบบผู้ชายนิ่งๆครับที่แบบ เสียงหล่อๆแล้วก็แบบ มีความแบบ มาเท่ฮะ พี่มิกครับอะไร อะไรแบบ feel นี้ The from Japan thank you พี่เอิร์ธทำอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกันครับผม หยุมหลัง โอ้โห สมพรจะดื้อเหมือนน้องมิกไหมคะไม่รู้เหมือนกันครับพี่เตก็ต้องดูแลแหละฮะ โอ้เกลียวเลย เอดินอยู่บ้านพี่เอิร์ธไงครับทุกคน เอดินกับพี่เอิร์ธอยู่บ้านเขาครับ เมืองน่านอีพีขอบคุณครับผม โอ้ยคิดถึงเอดินเหมือนกันนะเนี่ย ซินเจ้า เตเป็นพี่เลี้ยงแมวไปแล้วใช่ครับพี่เตเลี้ยงมิกด้วยฮะไม่ใช่แค่เลี้ยงแมวนะฮะ ยกสมพรให้แม่ตาได้ไหมไม่ได้ ลูกฉัน น้องพี่ชอบร่างกายไหมครับ ไม่รู้แล้ว Time get time in the morning my sugar ถ้าสมพรติดพี่เอิร์ธทำไมเราต้องแยกห้องเขาอะเราต้องไม่ให้เขาอยู่ด้วยกันเขาจะได้ไม่ติดกันฮะแค่นั้นแหละฮะ พี่แปะบอกว่าห้ามซื้อแต่มิกส่งรูปมาให้ดูพี่แปะห้ามซื้อแต่มิกอะกดซื้อเลย แล้วก็ส่งรูปไปให้ว่าสวัสดีหลานหน่อย ขอดูคำถามก่อน